สี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ เกียร์ Smoother ขับง่ายสบายมาก รถเลี้ยวง่ายมากด้วยรัศมีวงเลี้ยวที่ ห้าจุดหนึ่ง เห็นไหม เวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย เลี้ยววนไปอยู่เนี่ย เครื่องยนต์แรงดีออกตัวง่ายด้วยเกียร์ออโต้ แถมประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ภายในรถนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน กระจกไฟฟ้า แอร์ ผมกระจาย วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ช่องเสียบ ยู เอส บี ไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ เล็กกระทัดรัด สามเมตรพอดีพอดี เข้าตอกซอกซอยง่ายสบายมาก รถคันนี้นะคะ รับน้ำหนักได้มากถึง สาม ตัน แข็งแรงทนทานสบายมาก น้องยกมาเลย อีกอันนึง รับน้ำหนักได้มากจริงๆ โห อันนี้ต้องช่วยแล้วล่ะกบ สบายมาก พร้อมส่งของแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า เกียร์ออโต้ Smoother ของเรานะคะ ติดต่อมาได้ที่บริษัทสิงห์บุรีสู่เซลค่ะ หรือว่าช่องทางด้านนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ